รายการ Safe Save Drive ในวันเสาร์ที่ 2 เมษายน 2565 มีสาระและความรู้ด้านยานยนต์มาฝากให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยครับ ช่วง Special Talk เสาร์นี้มาคุยกันเรื่องสารพันเรื่องราวกับป้ายทะเบียนรถ ช่วงติวเตอร์จราจรโดยคุณเอกศรีวรจักร เสาร์นี้มาในคำถามที่ว่า การขับรถในทางขึ้นเขา ลงเขา และมีโค้งอันตรายอยู่ตลอดทาง ท่านควรขับขี่อย่างไร ช่วง AUTO NEWS ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงยานยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด ช่วง AUTO STORY เรื่องราวของคนรักรถ โดยคุณเอกศรีวรจักร เสาร์นี้เราจะมาพูดคุยกันถึงการแก้ไขปัญหาในรถคลาสสิก เรื่องอาการคลัตช์แข็งของรถที่ใช้คลัตช์แบบสาย ปัญหาที่จะต้องใช้แรงเหยียบมากกว่าเดิม เราจะมีวิธีการตรวจเช็ค และแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองอย่างไร ก่อนส่งถึงมือช่าง คนรักรถคลาสสิกห้ามพลาดฟังนะครับ ท่านสามารถฟังทางออนไลน์พร้อมกับสถานีวิทยุได้ทาง YouTube Safe Safe Drive on line และทาง Facebook www.facebook.com/safesafedrive ดำเนินรายการโดยคุณกันตธรรม ราชวัลลภานุสิษฐ์คุณอัฐฒา นายเรือ และคุณเอกศรีวรจักรอย่าลืมติดตามรับฟังกันให้ได้นะครับ